MV ดีกว่าไหมอันไหนดีคะหรือว่าพูดถึง MV ก่อนหรือว่า ทุกคนอยากฟังอันไหนมากกว่าคะ ตอนนี้มีสอง choice แล้ว choice หนึ่งเป็นฟัง อยากให้รินะ พูดถึงเรื่องของงานวันนี้ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ แล้วอยากฟังเรื่อง MV อันไหนมากกว่า <laughs> ได้ MV จะ40,000แล้วจริงเหรอโอ้どこで売ったの何をだพูดถึงงานก็ได้โอเคพูดถึงงานก่อนนะคะ ก็มันจริงๆอ่ะ เราน่าจะเป็นทุกคนก็น่าจะรู้ว่า ช่วงที่เรากลับมาที่หอเราก็เป็นช่วงที่มันทำงานแบบไทย MV อะไรมาแล้วเพื่อเตรียมตัวกับ เพลง M Picture แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่า จะได้มาจากงานเพื่อตัว ได้หรือเปล่าได้วันไหนยังไม่รู้ก็เลยเป็น ให้ทุกคนกลับบ้านก่อนเพราะว่าตอนนั้นเป็นไทย MV อะไรทั้งหมดของ M Picture เสร็จแล้วมาไทย photo set ด้วยไทยโปรไฟล์อะไรต่างๆ ก็เลย ช่วงเดือน กันยาเดือนสิงหาเป็นเรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นหรือว่าเป็นไทยโปรไฟล์ไทย photo set อะไรต่างๆเกี่ยวกับไทย MV อะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับ M Picture ทั้งหมดเสร็จแล้วก็มาให้มันทุกคนกลับบ้าน แล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดงานพอจะได้วันไหนหรือเป็นออนไลน์ไหมหรือเป็นออฟไลน์ไหมก็อันนี้ก็ยังไม่รู้ตอนนั้น แล้ว แต่ก็มัน ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่า ยังไงก็มันตอนนั้นมันยังสถานการณ์ของโควิดมันเป็นดีขึ้น ก็เลยเอ๊ะคิดว่ามันสามารถจัดงานได้ด้วยไหมก็เลยไปให้ทุกคนกลับมาที่หอแล้วก็เตรียมตัว กับงานเปิดตัวของ M Pressure เหมือนช่วงที่น่าจะเป็นประกาศ มันเป็น pop-up live ที่มันมี25คนใช่ไหมคะ ใช่แล้วมันให้ทุกคนกลับมาที่หออีกแล้วก็เป็นตั้งแต่วันนั้นสอนเพื่อของงานของวันนี้แล้วตอนแรกก็ยังไม่ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจัดงานได้หรือว่าเป็นออนไลน์ด้วยแต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้โฟกัสกับงานเปิดตัวของครั้งนี้ และสไตล์ก็รู้ว่าเราสามารถจัดงานไม่ได้ก็เลยเป็นต้องเป็นออนไลน์ แต่ว่าก่อนที่จะรู้ว่าเป็นออนไลน์แล้วเป็นออฟไลน์ก็มี setlist เนี่ยทำทุกอย่างมาแล้วก็เลย ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นไม่ได้เป็นออนไลน์ก็เป็นไม่ได้เป็น setlist นี้ก็เป็นไม่ใช่เหมือน setlist เหมือนกันกับของวันนี้อยู่แล้ว <coughs> แล้ว マリーの視聴回数500万回そうだよね。ありがとうございます。ขอบคุณทุกคนมากมากขอบคุณทุกคนมากมากที่ วิว MV ของมาริ5 ล้านใช่ไหม5 ล้านวิวแล้วนะคะ ตกใจว่าเป็นครั้งแรกสำหรับเพลง CGM48 ขอบคุณทุกคนมากๆนะเพราะว่าในงานวันนี้มันไม่ได้พูดถึงเพลงมาริอยู่เท่าไหร่มันมีแสดงของมาริใช่ไหมคะแต่ว่า ไม่ได้พูดถึงเพลงมาริของ MV 5 ล้านวิวใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวผ่านต่อไปด้วยนะคะ <laughs> ใช่แล้วก็พวกเราก็กำลังเตรียมตัวแต่ว่า ยังไงก็ของอัลบั้มของครั้งนี้มันเพลงใหม่แค่มาเองเพเชียใช่ไหมคะ แล้วก็มันเวลา มีงานพอตัวก็ใช้เพลงของตั้งแต่ซิงแรกจนซิงสามแล้วมันเพลงใหม่ของซิงเกิลอะไรนี้ก็รู้สึกว่า มันเพลงน้อยมากของเราอะ แต่ถ้ามาใช้เพลงเดิม เท่านั้นก็มันรู้สึกว่านี่มันน่าเบื่อนิดนึงก็อยากได้มาเพลงที่เรายังไม่เคยแสดงมาก่อนอะไรนี้ มันก็เลยคิดมาว่าจิตว่า อันนี้เราวันนี้ใน MC น่าจะไม่ได้พูดถึงหรือเปล่านะ เหมือนตอนแรกๆเดี๋ยวชวนเชียงใหม่106อย่างซิงเกิลแรกของพวกเรา CGM48 ตอนนั้นเหมือนสถานการณ์โควิด-19 มันยัง ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรือเปล่านะเหมือน ตอนนั้นน่าจะเป็นงานเปิดตัวของ106เสร็จแล้วก็มาเป็น สักนิดนึง ช่วงที่ น่าจะทุกคนจำได้หรือเปล่าว่าเจน BNK มาเที่ยวเชียงใหม่มา แล้วก็มาช่วยสอนเต้น CGM48 มาจริงๆตอนนั้น เราได้เรียนเต้นกับเจนใช่ไหมแล้วก็มันเป็น เต้นเจนสอนเต้นเพลง J17 น่าจะช่วงนั้นเป็นเพลงของ J17 เนอะอาจจะรัน J17 อะไรสักอย่างก็เลยมันเป็น เจนสอนเต้น J17 ให้มา CGM48 มันก็เลยมัน เซมบัสของเชียงใหม่สองเข้า blocking 16 คนอะไรแล้วก็มันซ้อมเต้นเพลงของ J17 ก็เลยเรามันเคยซ้อมเต้นเพลง J17 ตั้งแต่ซิงเกิลแรกมาอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงว่าแค่มันเป็นซ้อมเต้นเฉยๆไม่เคยอัดเสียงมาก่อนด้วย แต่ว่ามันเป็นนี่นะก็รู้สึกว่าเหมือนเพลง J17 มันเข้ากับ CJ มากๆมันเป็นน่ารักสดใสด้วยก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากแสดงเพลงนั้นนะก็เคยคิดมานานแล้ว แล้วก็ มาครั้งนี้มันถึงเวลาที่มันสามารถใช้เพลงนี้ได้ด้วย ก็รู้สึกว่ามันเราเคยเต้นมาตั้งแต่ อันนี้มันเราความลับเก็บมากๆนะครับเพราะว่ามันจริงๆจะไม่ใช่เป็นความลับนะมันแค่มันเป็นได้สองเต้นเพลง J17 แต่ว่าแค่มันไม่มีโอกาสที่ได้แสดงเพลงนั้นเฉยๆแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งนี้เป็นออนไลน์ แต่ว่าถึงแม้ไม่ใช่เป็นออนไลน์หรือว่าเป็นออนไลน์ก็เป็นมีถ้ามันเราแสดงเพลงของ BNK เขาจะยกเป็น เพลงที่มัน General Election ที่มันเป็น member CGM ที่มันวิ่ง3ครั้งอะไรเนี่ยเราเคยเต้นแสดงมาบาชอน CGM อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่า ถ้าเป็นเพลง 77 อะไรมันไม่มีใครมา member ของ CGM อยู่ในเพลงนั้นของ Original BNK ใช่ไหมคะก็เลย วิ่งมาถึงเวลาที่เราสามารถแสดงและจะให้แฟนคลับรู้สึกเป็นเซอร์ไพรส์มากๆก็เลยเลือก 77 มา แล้วเรายังมีมันเพลงของเรามันมารีชินออฟลาอะไรมันเพลงซิงเกิลที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มันเลือกเพลง 77 แล้วก็ ถ้า 77 จังหวะมันเยอะเยอะมากค่ะแล้วมัน จะไม่ได้ด้วยค่ะ <laughs> มีนักคิดออกมาว่าพวกเราไปวนเชียงใหม่แล้วก็แต่ว่ามันไม่ใช่แค่มันเด็กเชียงใหม่ด้วยใช่ไหมคะแต่ว่า member ที่มาอยู่เชียงใหม่ก็เยอะมากๆก็เลยมาให้มันพูดจังหวัดที่ จังหวัดของตัวเองอะไรอย่างนี้ ก็เลยมันใน 77มันมีเชียงใหม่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 น่าจะเยอะแต่ว่าพยายามที่จะให้มันไปเชียงใหม่ แบบกระจายกระจายแล้วก็มาเป็นพูดถึง ผู้จังหวัดของตัวเองออกมาอะไรอย่างนี้ จะได้มามีทุกคนก็ คนที่ยังไม่ค่อยรู้จักพวกเราก็สามารถถ้ามันเป็นเช่นรินะพูดไซตามะใช่ไหมก็แบบอ๋อเฮ้ยคนนี้ไซตามะเนาะมันถ้าเป็นพูดเชียงใหม่อ๋อเด็กคนนี้เป็นเด็กเชียงใหม่เนาะอะไรใช่ไหมคะก็เลย รินะก็ พูดไซตามะของตัวเองเพราะว่ารินะเกิดจากไซตามะค่ะ <laughs> รินะのガチ恋声を様になってめっちゃ日本語間違えたんですよね。なんか言ったことなかったから間違えたの。 <laughs> よかったです。แต่เชียงใหม่เยอะจังใช่ไหม ตอนแรกงงว่าเชียงใหม่เยอะจังเพราะว่าเด็กเชียงใหม่เยอะมากค่ะเพราะว่าพวกเราไปวนที่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะก็เลยนนท์ก็เป็นเกิดเชียงใหม่เยอะ แล้ว แต่ว่ามันเวลาซ้อมเต้นเพลง 77อะท่านเจตอนที่มันเจนซ้อมเต้นมาที่นี่ใช่ไหมคะแล้วว่ามันเวลา ผ่านมานานแล้วก็เลยมันเราก็มันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยมันพยายามที่จะกลับดูคลิปที่มันถอนนั้นแล้วก็เป็น เราซ้อมเต้นกัน แล้วรู้สึกเวลาซ้อมเต้นก็เหมือน ดูเพื่อนแล้วอ่าน แล้วก็ดูน้องๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันรู้สึกเหมาะสมกับ CGM นะถ้ามา CGM เต้นจะเพลงกับ จะ มีความเป็นเซอร์ไพรส์หรือว่าเป็นสนุกได้แล้วก็แบบเฮ้ย CGM น่ารักน่าก็ได้ใช่ไหมก็เลยดีนะรู้สึกว่าอยากให้ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้ดู แสดงสดของเพลง 77 ด้วยเพราะว่ามันเป็นสนุกมาก ใช่แล้ว เพลง 77 มันทำเป็นบาจง25 คนใช่ไหมคะก็เลยมันเป็นได้เต้นทุกคน25 คน จะได้รู้ว่า member ของ CGM ทั้งหมดมี 25 คนใช่ไหมคะแล้วก็ member ของคนนี้มันเกิดจังหวัดไหนอะไรแล้วก็มันมีถ้ามันมี ทำท่าอะไรที่ มันพูดทีละคนก็เป็นได้มาเวลาคนทีละคนด้วยใช่ไหมคะก็เลยมันไม่รู้ว่าเป็นมันไทยก็มายังไงอะไรแต่ว่า มันเป็นของ AKB อ่ะมันพูดทีละคนแล้วก็มาเขาจะให้โฟกัสก่อนคนนี้คนนี้คนนี้ใช่ไหมกับคนทีมแต่ง ก็เลยจะได้มาเป็นหน้าตาของ member ก็ชัดด้วยแล้วก็มันได้เห็นทีละคน member 25 คนทั้ง 25 คนด้วยก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันทำเอาเพลงนี้มันสนุกแน่ก็เลยเอามา แล้วก็เวลาแสดงมันสนุกมากจริงๆ <laughs> ส่วนที่มันเราเป็นฟรีสไตล์มันเป็นสนุกมากเกินไปก็เลยเรามาเล่นกันเล่นกันก็เลยไม่รู้ว่าออกมาอย่างไงแต่ว่า มันเป็นถ้าเป็นฟรีสไตล์มันเล่นกับเพื่อนได้หมดใช่ไหมเพราะช่วงฟรีสไตล์ถ้ามันปกติแฟนคลับทุกคนก็อยู่ข้างหน้าแฟนคลับทุกคนมาดูก็เป็นเล่นกับแฟนคลับทุกคนได้แต่ว่าครั้งนี้เป็นออนไลน์ก็เลยมันไม่มีข้างหน้าไม่มีแฟนคลับใช่ไหมก็เลยเราเล่นด้วยกันอะไรนี้ก็เลยออกถ้าออกมาเป็นแบบ มันเป็นน่ารักสดใสของ CGM หรือว่าเป็นความอบอุ่นของ CGM มันเป็นสนิทกันของ CGM 48มาให้มันทุกคนดูรู้สึกว่าอุ้ยมัน CGM มันน่ารักนะสนิทกันก็ดีนะรู้สึกดีใจมากๆถ้าทุกคนได้คิดแบบนี้ <laughs> นี่นะดูเหนื่อยนะคะพักผ่อนเอ้ยขอบคุณค่ะน่าจะเป็นหน้าสดก็เลยหรือเปล่า <laughs> ですって CG になってですね。そうですか。そう思ってる自分でもそうであってほしい。 <laughs> การแสดงวันนี้สุดยอดมากค่ะแต่ว่ามันมีเวลาเยอะนะคันนี้ ก็มันไม่ค่อยเยอะเยอะก็ได้ไม่ค่อยเออไม่รู้ <laughs> ก็เยอะ นิดนึงเออ <laughs> ใช่แล้ว มันมีเมลอนจูสโอโตนาเซนหังของผู้ใหญ่อะไรแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่มันเป็นซับไพรส์เป็น โอโกเอะไดยามอนด์ถ้าว่าแบบเพลงนี้มันทำ25คนมาเป็นยากมากเพราะว่าปกติมันเป็นเพลงของเราส่วนใหญ่เป็น16คนใช่ไหมคะก็เลย ถ้าเป็นเพลง77นะก็ทำ blocking ใหม่เพื่อ25คนอะไรนี้ ถ้าว่าโอเวอร์มันทำ25คนมันยากแล้วก็มันถ้ามันเพลงติดกันมาเยอะไปก็เป็น มันไม่มีเวลาพัก สลับกันสลับกันอะไรก็มันแค่มา16คนถ้าว่ามัน member 25คนทุกคนเต้นได้เพราะว่าเวลาสองเต้น25คนอยู่ด้วยกันแล้วก็คนที่มันไม่ได้ขึ้นก็เป็นให้มันสองเต้นก่อนสองเต้นด้วยอันนี้เพื่อจะได้มันเป็นโอกาสอีกที่จะได้แสดงอะไรนี้ ก็เลยทุกคนเต้นได้อยู่แล้วก็ ถ้าไม่เนี่ยเลือกเพลงโอเวก็น่าจะ วันนี้นะพูด ทนที่เป็น MC นะพูดแล้วก็มันจริงๆท่านติ AKB นะชอบเพลงโอโกเอะมากๆมันสนุกแล้วก็เวลาคอนเสิร์ตอะไรที่แสดงของเพลงโอโกเอะมาเพลงเข้าทุกคนมันได้มาเสียงออกมาแล้วได้เชียร์พวกเราแล้วก็มันเราก็เป็น มีความสุขแล้วก็สนุกด้วยกัน ก็เลยมาชอบมากๆทอนที่มันก็ชอบให้ด้วยว่าชอบได้ดีกว่าใช่ไหมมันทนนั่นอ่ะ เหมือนคิดถึงคอนเสิร์ตมากๆเวลาที่เราแสดงเพลงก็จะพูดว่าก็ชอบอะไรอย่างนี้มันจะชอบมากๆมันเวลาที่แสดงเพลงโอเวมันได้ รู้สึกได้มันกำลังใจกับแฟนคลับทุกคนก็เลยมันเสียดายคือมันแฟนคลับไม่อยู่นะเสียใจเสียดายมากๆแต่ว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มันทุกคนได้ดูแสดงเพลง 77 กับโอเว ผลบายชง CGM โฮเตด้วยเพราะว่าพวกเรามันตั้งใจซ้อมมากๆแล้วก็ พวกเราพยายามที่จะให้มันออกมาดีที่สุด ใช่เพราะถึงแม้ว่ามันเวลาไม่ค่อยเยอะมากๆเท่าไหร่ แล้ว มาซ้อมกันเองด้วยเพราะว่าเพลงของ BNK ก็เลยนะซ้อมเต้นให้ของโอเวเพราะที่นางก็จริงๆมาเคยเต้นมาตั้งแต่ AKB แล้วก็มาซ้อมเต้นทีละกรุ๊ปทีละโครงอะไรอย่างนี้ มีคนดูไลฟ์10,000 คนจริงเหรอ โอ้เฮ้ของวันนี้เหรอเฮ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วมันเป็นโอโกเอะก็จริงๆรู้สึกว่า CGM เหมาะสมกับเพลงโอโกเอะมากๆนะเพราะว่ามีพวกเราก็เป็นมันวงที่มี performance ที่มันเป็นเต้น น่ารักสดใสอะไรอย่างนี้แล้วก็ มันเพลงนั้นก็เป็นเกี่ยวกับความรักที่มันเป็น เหมือนฉันชอบเธอนะอะไรอย่างนี้ก็เลยมันน่าจะเข้ากับ CGM จริงๆแล้วก็มันถ้ามันจริงๆเพลงขับอยู่ด้วยกันน่าจะสนุกมากๆแน่นอน แต่ว่าครั้งนี้เป็นออนไลน์แต่ว่านี่นะมันนางก็คิดอยู่ว่าทุกคนดูเป็นจอหรือว่าเป็นทีวีใช่ไหมคะของวันนี้ใน YouTube ใช่ไหมคะก็เลย คนที่ดูแล้วก็ใช้เล่นใช้ดีด้วยเลยว่าเชียร์ผู้ออกมาเสียง ถ้าแบบทุกคนวันนี้ดูไลฟ์ของพวกเราเราก็ทำแบบนี้แบบก็ชอบด้วยอะไรน่าจะสนุก แต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเวลางานพอต่อ จะ ค่อยค่อยลอง ทุกเพลงใช่ไหมทุกเพลงหรือว่าเป็นมันเป็นไลฟ์ทั้งหมดเนาะ ก็น่าจะได้ดูย้อนหลังด้วยนะคะ มันอยากให้ถ้าบางคนที่วันนี้มันไม่ได้ดูก็สามารถดูย้อนหลังได้แน่นอนนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ดูวันไหนเพราะต้องตัดอะไรด้วยพี่สาวต้องตัดให้อะไรด้วยแล้วแต่บางทีรับเพลงหรือว่าเป็น ทนทำหมดอะไรอย่างนี้ ใช่อินมัน mix มันสนุกเนาะก็เลยไม่ ถ้ามีโอกาสก็อยากแสดง J17 กับโอโกเอะอีกค่ะมันเพราะว่ามันนี่นะประทับใจมากๆกับ แสดงของ J17 กับโอโกเอะด้วย อ๋อแล้วตอน J17 อ่ะ เหมือนกับชิโกอิโคโจ เหมือนคน BNK ก็มีใช่ไหมแบบแฟนคลับทุกคนต้องพูดภาษาญี่ปุ่นมาเชียร์อะไรสักอย่าง จริงๆนะนี่นะตอนที่อยู่ AKB มาเคยฟังของทีมแปดวันนะ ไม่ใช่ว่า member พูดเองใช่ไหมคะก็เลยไม่เคยพูดแล้วก็ไม่รู้จัก แล้วของ BNK ก็เลยไม่รู้ว่ามันพูดเหมือนกันกับคน AKB อะไรนี้ ก็ตอนแรกมันไม่มีแค่มาเป็น intro เฉยๆแล้วก็มาตื้อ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 แค่มันเต้นเฉยๆใช่ไหมคะถ้าว่าพี่สตาร์บอกว่าเฮ้ยนี่นะลองพูดกัจิโกยโคโจไหมเลยแล้วมันต้องเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมก็มันทุกคนมันพูดไม่ได้ไงก็เลยนี่นะพูดญี่ปุ่นได้เพราะเป็นคนญี่ปุ่นก็เลยพี่สตาร์เสนอว่าเฮ้ยนี่นะลองพูดไหมแต่นี่นะไม่รู้ว่าพูดยังไงก็เลย ให้มันเอ๊ะมันต้องพูดยังไงแล้วก็พี่สตาร์ก็บอกว่าเป็นพูดแบบนี้นะ แต่ว่า วันนี้นะพูดผิดพูดภาษาญี่ปุ่นผิดค่ะ <laughs> มันยากนะคะก็เลย นะรู้สึกว่าทุกคนพูดได้ไหมกัจิโกยโคโจだ言いたいことがあるんだよอันนี้แบบบาจอ CGM นะやっぱり CGM は可愛いよ好き好き大好きやっぱ好きあーうふーอะไรนี้จริงๆนะอยากพูดแบบนี้แต่ว่า ตอนช่วงที่好き好き大好きやっぱ好きมัน好き好きมันคำว่า好きมันเยอะมากๆก็เลยแบบเอ๊ะ好き大好きเอ๊ะอะไรอะไรอะไรแล้วน่าจะงงนิดนึงก็เลยแบบจริงๆพูดผิดแต่ว่า แบบเร็วแบบ member ก็ตกใจมากๆเพราะรินะไม่ได้มัน ตอนที่มาเวลาสองที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดมาก่อน ใช่แล้วมันเป็นซ้อมเสร็จซ้อมมันเป็น run through หรือว่าเป็นซ้อม ที่มันบนเวทีอะไรเสร็จแล้วแล้วตอนนั้นก็มายัง พี่สาวยังไม่ได้เสนอรินะว่ารินะจะพูดไหมอะไรนี้ก็เลย ซ้อมเสร็จแล้วก็เลยมันไม่มีซ้อม ไม่มีเต้น J17 อีก
สิตามมาแล้วทุกคนอยู่ไหนนะ
แล้วมันจนถึงโชว์จริงๆอ่ะ <laughs> ก็เลยทุกคนไม่เคยฟังมาก่อนนะว่า หลังจาก run through เสร็จแล้วก็พี่สาวบอกมาเลยนะใช่ไหมก็เรียนแค่ hook แค่2A แล้วก็แค่ hook A มาฟังเพลงแล้วก็言いたいことがあるんだよอะไรเรียกว่าก็เลยทุกคนมันอีก24คนไม่เคยฟังมาก่อนจริงๆก็นะก็ ก่อนที่จะมีงานแล้วจะเป็นเรียกว่าอะไร MG ใช่ไหมมันเป็นพวกเรา CGM48 อันนี้ตอนนั้นมันพูดอะไรก่อน ว่าแบบวันนี้มันเป็นเพลงแรกยังไงเพลงที่สองอะไรแล้วก็มี MC มีใครบ้างอะไรมาตอนนั้นเนี่ยพูดว่า จะเพิ่มรินะพูดตอนที่ intro ของ 77เนี่ยจะพูดภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่าทุกคนอย่าตกใจนะเพราะทุกคนไม่เคยฟังมาก่อนด้วย <laughs> ก็เลยทุกคนก็ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยจะพูดอะไรก็แบบทุกคนก็ไม่รู้จริงๆคนที่รู้แค่รินะคนเดียวเลยมันเป็น ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมก็แบบถ้าพูดก็เป็นน่าจะทุกคนไม่รู้เอ๊ะพี่รินะพูดว่าอะไรแน่นอนเพราะว่าเพว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพูดภาษาญี่ปุ่นคนเดียว <laughs> ใช่ ก็เลยรินะ ไหนก็มันตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเพิ่ง ได้ ว่าเนี่ยจะพูดอะไรด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ แล้ว จริงๆนะพูดภาษาญี่ปุ่นผิดแต่ว่าไม่ว่า มันทุกคนเฮ้ยพี่นะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะมันตกใจมากอะไรตอนที่ว่าเชิญที่มาพี่อ่านชื่อว่าอยู่บนหลังอะไร
ไหนใครคิดถึงพีคบ้างคะ ยกมือเร็ว
แล้วเฮ้ยแต่จริงๆนะพูดภาษาญี่ปุ่นผิดนะแต่ว่าไม่มีใครรู้ ตอนนั้นมันใครไม่ได้แบบมันมีหลายคนบอกว่าพี่นะพูดว่าอะไรมาเป็นทุกคนมาถามมาอยู่นะใช่ไหม เดี๋ยวน่ะพูดว่าเฮ้ยแต่จริงๆนะพูดภาษาญี่ปุ่นผิดนะเดี๋ยว แต่ไม่มีใครรู้ค่ะ <laughs> ไม่มีใครรู้ว่าพี่นะพูดภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรก็เลยพูดผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ทุกคนพูดแบบนี้ก็เลยเออดีแล้วดีแล้ว <laughs> ใช่มันสนุกดีค่ะ แต่นะไม่นะจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้ว่าพูดรินะ เอ๊ะ ทุกคนได้ยินเสียงรินะไหมคะตอนนั้น นี่นะคนที่มาพูดเองใช่ไหมแล้ว ไม่มีสมาธินะแต่ว่าเนี่ยจำไม่ได้หรอตอนนั้นพูดออกมายังไงแบบพูดเสียงมันน่ารักเบลหรือเปล่าว่าพูดมันเป็นสดใสหรือเปล่ามันจำไม่ได้ <laughs> สำหรับทุกคนรู้สึกยังไงคะดีไหมคะหรือว่าไม่ดีพูดภาษาญี่ปุ่น คนดีนะดีหรือว่าไม่ดี <laughs> จำไม่ได้